ถ้าโลกนะเขาต้องเปิด บ่แบบว่า เกินมาเขาผ่านแล้วนะ เขาบ่ต้องขึ้นดนจังซี่นะ บ่คือพี่โบแล้วขึ้นบางทีสิบกว่านาทีเขาก็ลง คันบ่มีลมบนน่ะเขาก็ลงขนาดมีส่ำหนึ่งเขายังลงขึ้นใหม่นะ เอาของข่อยถามมาสิ เบิ่งก่อนมัน เอาได้ไหมจะมี ไม่เสียมันก็หุ้งมาตื่นกันเนี้ยเราคือสามสิบ
โอ้ย แน่นเป็นแน่นตัวนี้ ตัวนี้บ่แน่นเลย
เอาทุกคนเนี่ยมันจะเป็นไง กินข้าวพี่น้องมามา แซ่บๆต้ม ต้มยำปลายอดมันจะบาน ของกินบ้านเฮา กินยำได้ก็แซ่บ
ปั๊บโลดเนาะ
อือ
มันแต่ขึ้นมันก็เห็นปั๊บโลด
อืม ข่อยยังบ่ค่อยเห็นมันจะพิมพ์
อืม ขึ้นปุ๊บเห็นปั๊บ
กินได้หมดบ่
เนี่ยขยันพออัน พ่อใหญ่ว่ามึงก็สิเว้าบ่ออก แบบเป็นแบบก็ลิ้นแข็งคือน้องหนูนะ
เรื่องมะขาม
อืม แซ่บว่ะ
สองเนาะ
บ่ข้าวแล้วคนมาก มีบ้านมาคือคืออันบ่
อืม
มันน้อยยากกว่านึง มันได้ค่ะบ่ต้องใส่ มะขามเนื้อ ใส่แต่มะเขือเกลือมันยำเดี๋ยวพวกมันไป
แล้วว่า ตรงหมูแครอทไม่ซื้อไปแครอทให้ใส่แหนม
เอา ให้เธอที่ไหน
ตัวใส่มือใส่ดีกว่า
เราใส่ดีมาใส่ดีเขาขายสามสิบ
อืม
สี่สิบห้าบาทเนาะในเซเว่น
ใส่ดี
ต้องเขาชูอย่างเนาะ
อืมสี่สิบ
เอากล่อง
สี่สิบห้าบาทแล้วขายในเซเว่น
กาตีจ้ะ
นี่ห้องก็ราคาโรงงานเนาะเขาขายให้พนักงาน ใช่ไหม
ลุงเตี่ยนั่นยังมักใส่
เขาบอกว่าเงินเขาดุดุว่าเอาได้บอกฮะเอาแค่หาสิบเกาะช่วงนั้นก็บ่มีเงินเนาะ เอาเงินเอาเป็นพันบาท มันสีฝากน่ะมากก็สิฝากสบู่นะเราบ่มีแนวฝาก มันก็ฝากเพื่อนมาให้มา
อืม
มาเนี่ยมากมันเช้าวะ
อืมบ่หรือมาวันเสาร์ ลงมานี่สิมาฝากของเหรอ พอดีเด้อ ของมันตกเกตเพิ่นว่า แล้วก็ผู้งามได้ดอกโอ้บ่ตื้อหรอก
โอ้ยคันเอาไปเดี๋ยวแล้วไปตัดวันใหญ่นั่นนะ
มันบ่ได้ขึ้นเทิงเนาะ
อืม
ที่หาได้
บ่ได้ขึ้นเทิงบ่เป็นหยัง แต่ทิ่มไปเป็นเดือนกว่า เจ้าผู้ติดตามเจ้าค่ะมานำไหนตัวต้องข่อยมาในสอนได้อม แต่เขาว่าจะได้ขึ้นได้เขาก็มาอะไรเรื่อย
ของข้อยมานำหลายสด
ๆอืมน้องปะเตากันนะบ่ได้ขึ้นได้แล้วก็ละ นางถามเดี๋ยวแต่มันสิมาสวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันได้อค่ะเด้อ
เอาบ่ม่วงแผ่น
เอามาในตบถ่ายหน่อยหนึ่ง
ไปม่วง
โอ้กินข้าวเท่านั้นด้วย
แต่ว่าแสบวังลังหมดเนี่ย
อืม อันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มัน
หาบ่พ้อเนาะ
เอออืม
อืม
มันอยู่ข้างล่าง หาปอดจะมันง่ายๆแต่มันหวาน
มะม่วงแผ่น โอ้ป้าแจ่ม
มัน
สวัสดีครับ
คุณธิดาเหรอ
อืม
สวัสดีค่ะป้า
<coughs> ใส่เสื้อแล้ว อืม อืมครับขอบคุณครับต้มปลายอญ
เขาจะจะย่อน
ย้อนปนูปนได้
อืม
แซ่บแล้ว
เอามาอีกแม่
ปั่นกับใบม่วงได้
จะกินอีกบ่
บ่ขอพอด
บ่พอแล้ว เอากินแบบไหม ของดีไม่หน่อย
อืม
ขั้นตอนนี้มาเขาหลายได้มันจะสั่งซื้อ
เอาไว้ป่นจุจี ป่นจุจีไว้ก่อน ทักทายน้องแหนม
สวัสดีค่ะ <laughs> บ่ได้ขึ้นโดนซองเนี่ยได้เงียบ
ช่วงนี้เห็ดเพาะก็ออกเนาะ
อืม
แต่ว่าก็ได้กินแล้วแหละของเก่า เออ ลุงรวย
สวัสดีค่ะลุงรวยขึ้นหอดเด้อ
เอฟ ซี ลุงรวย
ขึ้นหอดเบิดทุกคนเด้อ
ไม่ได้ขึ้นนาน
เป็นเดือนสองเดือนน่ะ
ขอบ ขอบคุณลุงรวย ขอบคุณป้าแจ่มเด้อ
เมื่อประจำเพิ่นก็เฮ็ดมะม่วงแผ่น
อืม สวัสดีครับทุกท่าน ลุงรวยว่ะ
ลุงรวยเป็นไงบ้างหมานบ่หมานบ่มันมันสี่สิบหกเนาะ
อืม อันนี้ม่วงแผ่นคือกันจ้ะ ทำเอง ม่วงแผ่น จักภาษาไทยเอิ้นอิหยัง เฮ็ดเอง แบบว่า เพื่อนบ้านเพิ่นเอาบักม่วงมาให้ เราก็เอาเนื้อมันไปปั่น
ต้นมันมีนำเพิ่นดอก
ปั่นแล้วก็มาต้ม ต้มแล้วก็กวนแล้วก็ตาก
เป็นปีแล้วเนาะ
อืมเอาหาน้าเนาะ
อืม
โดนแล้ว
เอาอยู่ว่าค่อยๆแล้วเนาะกินไข่ก่อนพี่น้องยังบ่อยู่ท้อง
แบบนึบ ๆเลย
โปรตีนไม่ถึงเครื่องมันนะ
นะ
ไอ้น้ำมากเลยตัวนี้ตัวนั้นเพิ่นบ่มัก
หวานหวานทุกท่าน
บ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อ
แบบมะม่วง แบบน้ำดอกไม้แหน่ มะม่วงโล ม่วงโลคือมันลูกใหญ่ใหญ่เนาะ ม่วงหน่วยใหญ่เอามาให้
นี่ก็เรียกม่วงจังมัน
หือ
แต่ม่วงเราเนาะ
อะ
อืม
นี่บ่
มันผู้สนให้
อืม
มันออกหลอกแต่ก็บ่แม่น
ม่วงเกษมกับผมเนาะ
หือ ม่วงเกษมแตกแล้วก็เน่า
หลายสายพันธุ์
อืม
บ่ได้ขึ้นโดนก็ได้ขึ้นเบิ่งลุงว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวสิขึ้นช่วงบ่ายอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
อืม
จักหน่อยก็ลงแล้วสิบนาที
อืม เทส เทส เทสเบิ่งประจำลุงรวย เทส เทสหน้ากล้องดู <chuckles> ช่วงบ่าย <chuckles> จั่งสิลองขึ้นจริง บ่ได้ขึ้นมาเป็นเดือนแล้ว ดอกนี่หลายหลาย
อืมพอบ่เอาค่ะบ่แกงมันก่อนมา
อืม
แซ่บน่ากินข้าวกับแกงปลา
ปลา ปลาแม่น้ำโขงลุงรวย ปลาน้ำโขง
กินมะม่วงแพงติดฟัน เอาไปแบบมันป่นจุจีอ่ะแพงขนาดเนาะกินแต่ละเล็กละน้อยป่นจุจีจุจีเอามาจากบ้านปลาแม่น้ำโขงมันแซ่บแซ่บมันบ่คาว ขออนุญาตเป็นเทหมูวางแผ่นนี้นิ้งต้มไปหายแน่ เพนน้ำเขาบ้างบางม่วงเขาน้อยเดียวเลยก็เอาถาดซื้อถาด ไม่เจอหรอ
มันไป หน้าวายแล้วไปนอน นอนในห้องก่อนขนาดนอน ขนาดนอนหอมุ้งคนยังเต็ม
เอาไป นะจะเก็บ
ครับ test test หน้ากล้องนะครับ <coughs> ลอง test ดู แล้วก็มาเฮ็ดงานคือเก่า ขอบคุณลุงรวย ขอบคุณป้าแจ่มเด้อ ขอบคุณมากมาย เดี๋ยวสิลงไลฟ์นะจ้า test หน้ากล้อง ขอบคุณครับ